สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาติดตามผลงานนะครับ สารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ ที่อำเภอตอนนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แปลงนาของ
ในเกียร์
นายเจียนะครับลูกสมาชิกของคุณลุงทวีนะครับ
ครับผม
อันนี้ลุงในการหมักนี่เขาประสบความสำเร็จยังไงบ้างครับ ที่เขาประทับใจ
ก็ ไอ้หมักตัวนี้คือ เราตีทำเทียบทำปั่นให้2 ครั้งแล้วก็ฉีดยาหมักไว้เลยครับ
ครับผม
ฉีดยาหมักไว้แล้วทีนี้ผมก็ตีไปเรื่อยๆครับ2 วันตี1 วันตีอะไรตี อยู่ว่างแล้วก็มาออกมาตีให้ยามันจมลงล่างครับ ให้เม็ดข้าวดีดให้มันขึ้นมาให้มันเน่า
อันนี้ก็คือซากที่เขาลอยขึ้นมาเนาะ
อันนี้คือซากที่เราเห็นนะคะ
ครับ
ซากที่ลอยขึ้นมาคือ
ทุกคน
พอแห้งแล้วก็จะดำหมดเลยนะครับ อันเนี้ย
ครับ
เนี่ยแล้วก็จะเม็ด เขาจะไม่มีอะไรแล้วเขาจะเป็นลมอยู่ข้างในหมดเลย
ไม่ เป็นแกลบหมดละ
แล้วดูการขึ้นของข้าวนะครับคือ
เยอะแยะเลย
ขึ้นเขียวสม่ำเสมอเลย นี่ข้าวเพิ่ง5 วันนะลุง
ครับผม
ข้าวเพิ่งหว่านได้ 5 วันนะครับ
ข้าว 5 วันดูทุกคน
ครับ
ก็ขึ้นใบ2แล้วกำลังจะแตกใบแรก
สมบูรณ์ดีเนาะ
ครับ แล้วดินก็ค่อนข้างหญ้าขึ้นช้าลงนะ
ครับ
ปกติ 3 วันนี่
นี่ดินยังสะอาดอยู่เลยนะลุง
3 วันนี่เราเห็นหญ้าแตกแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังน้อยอยู่
วัน อันนี้5 วันแล้วครับ
ครับผม
ครับ
ก็เนี่ยคือผลงานของตองแปดนะลุงนะที่ลุงพามาคือขยายงานจากลุงใช้คนเดียวตอนนี้ก็ขยายออกมา
ครับ ครับของ เป็นลูกสมาชิกของในเกียร์บ้านแก่งอยู่ที่หมู่
ครับผม
5บ้านแก่งครับ
ครับผม ก็คือ
เป็นอีกหนึ่งผลงาน
เป็นอีกหนึ่งผลงานของตองแปดนะครับ
ครับ
คือ
ค่ะ
ข้าวขึ้นดีนะครับ แล้วก็หญ้าวัชพืชก็ลดลง ครับในเบื้องต้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรื่องข้าวดีดเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าจะลดได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับนาแปลงนี้นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ และท่านจะได้ผลงานแบบนี้เลยค่ะ ข้าวดีดหายผลผลิตเพิ่มแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ